เออ กินกับข้าวเหนียวอร่อยนะ
อื้อหือ
จริงๆมันมันหวานแล้ว คือเด็กกับกีซีเลยปื้นนะซีมปื้นเลยบ่ายนะอืม
ข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็กิน
อืม
ยายพร แต่มะขามไม่รู้กิน
อืมเนาะเหมือนกันมะม่วงมะขามนี่มะม่วงก็ไม่รู้กินมะขามก็ถ้ามันหวาน สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้าเพื่อนๆมาดูยายได้อะไรเนี่ย <laughs> สั่งทุเรียนมาอีกแล้วนะคะเพื่อนๆสั่งทุเรียนมาสองกล่อง สั่งมาสองกิโล พอดีอ่า <laughs> เจ้าของทุเรียน ให้ยายมาอีกกิโลหนึ่งว่าเป็นอ่าของขวัญปีใหม่นะคะเพื่อนๆ เป็น เอฟ ซี เหมือนกันนั่นแหละ เจ้าของทุเรียนอะนะเป็น เอฟ ซี ของยาย ยายสั่งมาอีกสองกิโล แล้วก็เขา ให้ของขวัญปีใหม่ยายอีกกิโลหนึ่ง <laughs> เกือบจะได้เป็นเกือบจะได้ทุเรียนเป็นห้ากิโลแล้วเพื่อนๆ <laughs> เอฟ ซี อีกคนหนึ่ง เอฟ ซี อีกคนหนึ่งจะส่งให้ยายอีกสองกิโลพอดีเจ้าของทุเรียนบอกว่ายายสั่งมาสองมายายสั่งมาสองสองกิโลแล้วเออเกือบจะได้ทุเรียนห้ากิโลแล้วเพื่อนๆเออให้มันอ้วนไปข้างหนึ่ง <laughs> กินให้มันอ้วนไปข้างหนึ่ง ก่อนจะกลับเออดีนะที่ว่า ดีนะพอดี เอฟ ซี เขาถามเขาถาม อ่าเบอร์โทรเจ้าของร้านทุเรียนไงถามยายยายบอกเบอร์โทรไปพอยายบอกเบอร์โทรไปเขาบอก เขาสั่งทุเรียน เขาบอกจะสั่งให้ยายสองกิโลเจ้าของทุเรียนบอกว่าเยตาสั่งไปแล้วสามกิโล มาเดี๋ยวมาดูกัน จะเป็นยังไงเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะเพื่อนๆสามกิโล สั่งจากเพจ ชื่อนิวแปลว่าใหม่นะคะเพจเขา แต่เบอร์โทร เบอร์โทรเดี๋ยวยายไม่รู้ว่าเขาให้เขียนเบอร์โทรในคลิปเปล่าเดี๋ยวยายลองถามดูก่อนนะเดี๋ยวยายจะขึ้น หน้าจอไว้ให้นะคะถ้าใครอยากสั่ง เนาะ ถ้าใครอยากกินอยากสั่งก็เข้าใจเนาะบางคนบอกโอ้ทุเรียน สีอย่างงู้นอย่างนี้จริงๆมันหวานอยู่เนาะก็เข้าใจอยู่เนาะทุเรียนนอกฤดูมันไม่ใช่ทุเรียนในฤดูเนาะเพื่อนๆ แต่ว่ามันก็กินได้อยู่นะมันก็อร่อยอยู่นะ ชุด นี่เดี๋ยวมาดูกันนะคะเพื่อนๆ นี่ เห็นไหมคะ นี่ เขาแพ็คมาให้ยายอย่างดีนะคะ กล่องลบ ถุงละหนึ่งกิโล ถุงละหนึ่งกิโล กินให้มันอ้วนไปข้างหนึ่งว่าจะลดน้ำหนักลดไม่ได้แล้วกินได้มันอ้วนไปข้างหนึ่งนี่กินได้ทุกคนนะคะทุเรียนเนี่ย ยายพรก็กิน กินได้หมดทุกคน นี่นะคะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูค่ะ เดี๋ยวมาแกะใส่ถ้วยก่อน มาเดี๋ยวมาแกะใส่ถ้วยก่อน มันยังเย็นอยู่เลยนะคะเพื่อนๆนี่ เพราะว่าเขาเขาแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะมันมา แช่เย็นมานะรสเชอรี่รสเชอรี่ เคอรี่แช่เย็นมา อุ้ยดูท่าทางจะหวานนะชุดนี้ดูท่าทางแบบเนื้อมัน เอ่อ เนื้อมันเนื้อมันเหลืองกว่าชุดที่แล้วนะเนี่ยเพื่อนๆยายบอกแล้วยายบอกว่าอืมถ้าแบบ ถ้าได้ทุเรียนแบบเนื้อดีๆหน่อยบอกยายนะว่าอย่างเงี้ย เขาก็เลยบอกโอ้ชุดนี้ทุเรียน อืม หวานหวาน เห็นไหมยายบอกว่าถ้าได้ทุเรียนเนื้อดีๆหน่อยบอกยายเขาก็เลยบอกว่าเขาสั่งเกรดดีกว่าเดิมมาแต่จะขายราคาปกติ อืม เม็ดนิดเดียวเอง อือหือ กิโลละห้าร้อยห้าสิบนะคะเพื่อนๆ แต่เขาก็เวลาส่งเขาบวกค่ากล่องค่าส่งด้วย บวกค่าส่ง ยายสั่งสองกิโลพันสองอืมมันก็แล้วแต่เกรดนะบอกไม่ได้หรอกเพื่อนๆต้องต้องต้องถ้าใครจะซื้อก็ต้องเขียนไปถามเขานะ แล้วแต่เกรดทุเรียน ดีดีทุเรียนชุดนี้เนื้อ เนื้อสวยมากโอ้ ดีมากเลยโอ้ย ถ้าไม่ <laughs> ถ้าไม่อ้วนจะสั่งอีก <laughs> เออกินให้กินให้สะใจไหนล่ะยายพรเห็นชแวบชแวบ ชวนยายพรมากินทุเรียนโชว์หน่อย มีแต่คนกินไม่มีใครโชว์อู้ทุเรียนภูสวยมากเลยเพื่อนๆสวยสวยแค่มองก็รู้แล้วแหละแบบมันเหลือง ในคลิปมันอาจจะไม่เหลืองเท่าไหร่นะแต่ว่า ชุดนี้ยายว่าชุดนี้หวานกว่า ชุดที่แล้วนะ อุ้ย <laughs> อุ้ย กินให้สะใจไปเลย กินกันสี่คนนะคะเพื่อน <coughs> อือหือ โอ้นี่ กินให้สะใจไปเลย หาพูไหน นี่ นี่ดูเนื้อ อืม ชุดนี้ได้เนื้อหวาน อืม ถูกใจเพื่อนๆถูกใจ กินได้ไม่เยอะแต่ว่า กินได้บ่อย อืม แต่จริงๆมันเหลืองนะทำไมในกล้องมันไม่เหลืองอ่ะ อืม เมื่อกี้เห็นเดี๋ยวพรอยู่ข้างล่างอยู่เนาะ หนึ่งเม็ดสองเม็ดสามเม็ด สามเม็ดแล้วนะคะ อันนี้เม็ดหนึ่งดูท่าทางมันจะเหลืองนะ อือหือ <laughs> ยุงเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาไปให้กินตลาดพูนึง ยายมากินทุเรียนโชว์ เอฟ ซี หน่อย เอ้า เขาอุตส่าห์ให้มาว่าให้ยายพรกินโชว์หน่อย เอ้า อร่อยมากเลยชุดนี้ อร่อยจริงๆ แบบ เนื้อมัน เหลืองอร่อยมาก เนาะกิน ตัวไหนมาให้ยายพรนี่นี่นี่ตัวนี้เหลืองอร่อยมากเลยหวานหวานนะ นั่นเหรอโอ้ยทุเรียนจะเดินไปข้างหลังเจอเลยว้า บอกให้ยายพรมากินทุเรียนเดินเข้าห้องเธอ ไม่มีใครยอมกินโชว์เลยเดี๋ยวไม่ให้กินเลย แต่ยังนั่ง ยาย ห้าเม็ดแล้ว ขออีกเม็ดหนึ่งได้ไหม สี่หรือห้า สี่เม็ด สี่เม็ดแล้วยาย สี่เม็ดแต่ว่า สี่เม็ดไม่สี่เม็ดได้ยังไงนี่ ขออีกสักเม็ดหนึ่งได้ไหม ยายอยากเอานุ่มลูกนิ่มๆไว้ให้ ยายพร ยายอยากกิน กรอบนอกนุ่มใน ชุดนี้อร่อย หวานกว่าชุดที่แล้ว เฮ้ยยาย มากินโชว์เลยหวานมากเลย ชุดนี้ดีมากเลยชุดนี้ หวาน เอ้า หวาน
อันถึงตู้เย็นนะ
เอาไว้ทำน้ำกะทิทุเรียน
โอ้ยเอาเฮ้ย
เอาเอ้ยน้ำมันพุงอันนี้มันนิ่มหน่อย อันใหญ่ๆ
อันนี้ก็นิ่ม
เอากินไป เอาโชว์เต็มปากเต็มท้องเลย
<laughs> ฟันหักหมดแล้ว
หวานกว่าหวานกว่าชุดที่แล้วเลยหวานหวาน หมดอะไรเดี๋ยวพูหนึ่ง ชุดเดียว ยังได้ห้าเม็ด อันนี้เม็ดหนึ่งอิ่มเลย หวานนะหวานกว่าชุดที่แล้วนะ เขาบอกอยู่ยังค่ะบอกว่าถ้าเห็นได้เนื้อดีๆบอกหน่อยเขาบอกโอ้ชุดนี้เนื้อดี เกือบจะได้ทุเรียนห้ากิโลกินยังไงห้ากิโลแฟนคลับอีกคนหนึ่งก็บอกสั่งให้เยต้าสองกิโลก็บอกเยต้าสั่งไปแล้วสามกิโล ก็เลยบอกเอาไว้แกเอาไว้อาทิตย์หน้า
อืม <laughs> เอามายายพร
เอาให้ยายพรว่า เออกินกับข้าวเหนียวอร่อยนะ
อืม
จริงๆมันมันหวานแล้วคือเด็กกับกีซีเลยปื้นนะซีมปื้นเลยบ่ายนะอืม
ข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็กิน
อืม
ยายพร แต่มะขามไม่รู้กิน
อืมเนาะเหมือนกันมะม่วงมะขามนี่มะม่วงก็ไม่รู้กินมะขามก็ถ้ามันหวานอย่างนี้เพราะว่าน้อย ปกติยังว่าแหละหวานก็กินไม่เป็นหรอก ยังไม่เคยกินเหมือนกันข้าวเหนียวทุเรียนโอ้ยอยากกินอีกเด้แต่ว่ามันโอ้โหจะลดความอ้วน อยากกินอีกโอ้ยมันตั้งเยอะตั้งแยะนะโอ้ยอยากกินอีกแต่ลดความอ้วนอยู่ อืม
หมดห้าเม็ดแล้วลดความอ้วน
เนาะว่าจะลดอะไรมันจะลดได้เนาะ แบบว่าจะไม่ซื้อก็โหไปซื้อเมืองนอกกิโลละตั้งหลายเป็นพันแล้วแม่กินให้มันสะใจเลยขนาดนอกฤดูเนาะก็ยังมีขายเนาะ
อืม
ปกติไม่เคยได้กินเลยมาตรงนี้ เอาไปเลยให้อิ่มไปเลยเยพรเลียมืออะไรจง
อืม
โอ้ยเอาอีก
ก็เรียกที่น้ำมือ
เอาอีกสักเม็ดนึงมา
นั่นติด
อีกเม็ดนึงก็พอแล้ววันนี้
อืม
แต่มันอร่อยจริงๆอ่ะมันอร่อยอ่ะหวาน
อืม
อืม อืม
ชุดก่อนเนื้อมันขาวๆอันนี้เนื้อมันเหลือง
อืมอืม อืมชุดนี้เนื้อเหลือง ชุดก่อน
มันเริ่มแก่แล้วเออว่าอืม
แม่เขาบอกว่าเขา เขาเอาสั่งเกรด มันมีเป็นเกรดเนาะ
อืม
อยู่ศรีสะเกษเหมือนกันกิโลหกเจ็ดร้อยแต่ว่า เออเจ็ดแปดร้อยแต่ว่าเกรดเกรดเกรดของเขาอะนะอืม
เอาก็
อันนี้เขาบอกว่าเขาสั่งอันแพงมาแต่เขาขายราคาเท่าเดิม
อืม
อืม
ให้ลูกค้าประจำนะ
อืม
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 นี่ไม่เชื่อนี่ห้าเม็ดนี่ หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าเงือบ
จะหกแล้วนะ
พอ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 ไม่ไหว
โอ้ย ยุ่ง
ว่าจะทอดจึงรีบกินไม่กินแล้วนะ ไม่หมด
ใช่เอาอันนี้ให้หมด
แค่นั้นนะ
ไปให้ตาเอียง
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวไปหมดแล้วเอาไปพอแล้วอิ่มแล้ว
อืม
เอา
ยกมาว่ะ
ไปละแค่นี้ละอิ่มละเฮียพรเอาไปให้แต่เอี่ยมบอกว่าได้ยกไปอิ่มละ บ๊ายบาย